ทุกครั้งเวลาที่คุณไปบอกใครๆเขาว่า ฉันเป็นโรคซึมเศร้า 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 นั่นหมายความว่าคุณกำลังขยายไอ้สิ่งนั้นอะให้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และยอมรับมันว่า มันเป็นสิ่งนั้นอยู่ในตัวของคุณ แต่คุณรู้อะไรไหม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณไม่ควรจะทำอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเมื่อคุณขยายมันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ไอ้ตัวนั้นอะมันเติบโตอยู่ในคุณ อยู่ในตัวคุณ และมันจะกลายไปเป็นคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือ ไม่ยอมรับให้มันเกิด เลิกพูดถึงมัน ไม่ให้ค่ามัน ไม่ให้ความสำคัญกับมัน สิ่งที่คุณต้องพูดแทนหลังจากนั้นก็คือ ฉันสุขภาพดี ฉันไม่ได้เป็นอะไร ฉันแข็งแรงดี สุขภาพจิตของฉันยอดเยี่ยมมาก นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องใช้ลงไปทดแทนมัน และเมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าคุณสุขภาพจิตดี มีความรู้สึกดีๆ มีชีวิตที่ดี เมื่อนั้นสมองของคุณมันจะหาทางเพื่อไปเจอกับสิ่งเหล่านั้นอะคำพูดใหม่ๆอะความรู้สึกใหม่ๆอะมันจะหาทางให้เจอไปถึงสิ่งนั้นแทน แต่เมื่อไหร่ที่คุณยังใช้คำพูดเดิมอยู่ว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้า ไอ้สมองของคุณมันก็จะไปจับอยู่แต่ไอ้คำว่าเป็นโรคซึมเศร้า แล้วมันก็จะหาทางไปคอยที่จะเจออันนี้ก็ซึมเศร้า อันนี้ก็ซึมเศร้า หันไปทางไหนก็จะเจอแต่สิ่งที่เป็นเรื่องลบๆ มาเป็นการตอกย้ำให้คุณรับรู้ว่าอ๋อ ฉันเป็นอยู่แบบนั้น เป็นอยู่แบบนั้น ไม่ว่าจะอีกกี่ปี มันก็จะไม่หาย เพราะคุณเป็นคนขยายให้มันเติบโตในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปให้คุณเลิก เลิกพูดคำเหล่านี้ เลิกที่จะบอกใครๆว่าคุณเป็นแบบนั้น ให้เปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่ที่คุณปรารถนาที่จะเป็นจริงๆและสมองเมื่อนั้นมันจะไปหาช่องทางไปถึงเป้าหมายที่คุณปรารถนาของคุณจริงๆด้วยตัวมันเอง มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในทันที แต่มันจะค่อยๆขยับเข้าไปหาสิ่งใหม่เรื่อยๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูอยากจะฝากไว้กับทุกคน